ยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลีนะครับพี่ฮง
อืม
เขาไปเที่ยวอยุธยาแล้วก็ใช้บริการรถตุ๊กๆที่นั่น แล้วก็ไปเจอการต่อรองราคาอย่างชนิดที่เขาก็งงๆเพราะเขาอยู่เมืองไทยมาเขาบอกว่าอยู่เมืองไทยมา ยี่สิบ ปี ไม่เคยเจออะไรที่มันเขาสงสัย เมื่อคืนนี้นะครับที่เรานำเสนอเรื่องราวใน อยุธยายูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลีนะครับพี่ฮงก็มีการตกลงนะฮะโดยทางทัวร์ตุ๊กๆเขาบอกว่า ให้ไปเที่ยวกับเขาแบบทัวร์ครบรอบสี่ชั่วโมง พันสองร้อย
เท่าไหร่
เขามาสองคนก็ คนละหกร้อยนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นนะฮะทางทัวร์ก็บอกว่า ราคาเนี่ยนะฮะ ราคานี้เนี่ยตำรวจการันตีแล้ว
นี่เป็นวินค่ะ
พี่ฮงก็บอกว่าจะเรียกแกร็บ ก็บอกเรียกแกร็บไม่ได้เรียกแกร็บที่นี่ผิดกฎหมาย
เออ
ตามที่เราให้เปิดคลิปดูกันอ่ะฟังซะหน่อยนะฟังซะหน่อย
โทรศัพท์คนญี่ปุ่น
แต่ว่า ถ้า เรียก Grab ไปที่นี่เท่าไหร่ครับ
ครับไม่มีมีแต่รถ
ไม่มีตรงนี้ no Grab ตรงนี้มีแต่ตุ๊ก
ตำรวจตำรวจจับ
ผิดกฎหมาย
มาไม่ได้
Grab Grab illegal.
เนี่ย
Grab이 불법이라는데 여기? 에?
นี่เป็นวินค่ะ Grab ไม่ได้ Grab
Grab 어 ผิดกฎหมาย
ใช่
ที่นี่
ใช่
ที่เนี่ย
ต้องเดินไป
ป้ายเหลืองตุ๊กตุ๊กโอเค
นี่ เมื่อสองวันเนี่ย โทรศัพท์คนญี่ปุ่นโทรศัพท์ลืมในรถแก๊ปมันปิดเครื่องเลยมันเอาไปเลย
นี่ครับ ก็ที่เราเปิดให้ดูกันไปเมื่อคืนนะครับ มาถึงตอนที่เขาบอกว่า จะขอใช้บริการแลบแกร็บ
คุณกลับคุณกลับกี่โมง
ทางผัวเมียนะฮะ
โอ้แต่ว่าใน
ซึ่งเป็น เป็นเป็นต้นสังกัด
Grab ม
ทัวร์ตุ๊กๆเนี่ยบอกว่าไม่ได้
ี
มีแก๊ปแต่มารับที่นี่ไม่ได้ต้อง
แกร็บผิดกฎหมายซึ่งเขาก็งง
อืม
ต้องไปรับที่อื่น
นะฮะ เขาก็งงว่าแกร็บผิดกฎหมายแต่ทำไมเขาเรียกได้เห็นไหมเขายืนตรงนี้เขาเรียกแกร็บยังได้เลย
อืม
นะครับ
จะต้องไปแก๊ปทำไมอ่ะ
ตอนหลังก็มีการอธิบายเพิ่มเติมว่าอ๋อเรียกได้ เรียกได้จะใช้แกร็บแต่ต้องไปไกลๆอยู่ในโซนนี้ไม่ได้
อืม
ที่สุดแล้วนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นข่าววิพากษ์วิจารณ์กันไปสนั่นโซเชียลนะฮะหลายประเด็นก็คือหนึ่งนะครับ ทัวร์ตุ๊กๆสี่ชั่วโมง พันสองร้อย แพงไปไหมคือคนละหกร้อยแพงไปไหมสองตำรวจการันตีให้กับทางด้านของราคานี้จริงหรือไม่
ไปเที่ยวไหน
เรียกแกร็บผิดกฎหมายในโซนนี้จริงหรือไม่
จนกว่าคุณจะ
ถกกันอยู่ สองสาม ประเด็นนี้แต่ที่สุดเนี่ยพี่ฮงก็ใช้บริการไปตามที่คุณลุงกับคุณป้าพยายามจะโน้มน้าวใจเขาก็ใช้นะฮะ
สบายดี
ในราคาสี่ชั่วโมงคนละหกร้อยแต่วันนี้มีคำชี้แจงออกมา
นี่ก็ไปรถ
จากทางทั้ง คุณคุณภรรยาของคนขับรถตุ๊กๆกับคนขับรถตุ๊กๆนะฮะ
เขาไม่ได้ว่าอะไรเขาบอกว่า หมายถึงว่าจะเที่ยววัดอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ่า
แล้วก็ถามมีแก๊ปไหมบอกมีต้องเดินไปทางนู้นแล้วทำไมคุณไม่เที่ยววัดทำไมไม่ไปรถตุ๊กล่ะคะ
อ่า อ่า
รถตุ๊กก็ไม่แพงชั่วโมงละสามร้อยบาท
อ่า อ่า
สี่ชั่วโมงก็พันสอง
อ่า
สองคนก็คนละหกร้อย
อ่า
ป้าก็บอกแบบนี้ แล้วเขาก็ไม่ได้ต่อแล้วถ้าเขาก็ถามว่า จะไปทานข้าวที่ไหนบ้างได้ครับ
อืม
จะบอกจะไปทานติดแม่น้ำไหมล่ะเดี๋ยวจะพาไปติดแม่น้ำ
อืม
เขาก็ไปไปแล้วเขาก็ไม่ออกอ่ะ
อืม
คุณเมนูมีอ่ะมีราคาบอก
ป้าราคาไอ้ที่ว่าพันสองเนี่ยเขาเขาเหมาเราสี่ชั่วโมง
ค่ะ
หากี่ชั่วโมง
ก็คือเขาก็ไปสี่ชั่วโมงเต็มเลยใช่ไหม
สี่ชั่วโมงค่ะ
อ๋อสี่ชั่วโมงเต็ม
ค่ะ
ซึ่งอ่า แต่เราเราก็ยืนยันว่ามันอยู่ใน
สี่ชั่วโมงอ่ะ
ในในเรท
อืม
ค่ะ
ครับอ่ะอย่างนี้เราคือ ถ้าเกิดสมมุติว่าอันเนี้ยมันเป็นราคาเหมาทั้งคัน
ใช่ค่ะใช่
ถ้ามามากคุณก็
มามากก็ราคานี้พันสอง
จะ
ส่วน
อืม
มากี่คนก็ช่าง
ฝรั่งที่มาสี่คนไม่เข้าใจป้าอธิบายว่าสี่คนเนี่ยคนละสามร้อยทั้งหมดเนี่ยพันสองสี่ชั่วโมงหนึ่งคัน
อืม
ป้าจะอธิบายให้ละเอียดเพราะบางคนน่ะอย่างญี่ปุ่นน่ะเขาไม่เข้าใจเขาจ่ายคนละพันสองเขาถึงว่าแพงเขานึกว่าแพง
พอมันมีกระแสดราม่าขึ้นมาเนี้ยเราเราเรามุมมองของเราที่คนขับรถตุ๊กมาสามสิบปี
ความรู้สึกป้าเป็นไง
ป้าเสียความรู้สึกนะป้าไม่เคยเรียกใครแพงแล้วป้าไม่เคยโดนร้องเรียนเลยเรื่องค่าค่ารถน่ะ
เนี่ย
อืม
ก็คือเรายืนยัน
มีแต่บริการเนี่ยบางทีแขกให้ทิปด้วย
อืม
อยากไปไหนก็ไปแล้วเวลาเที่ยวไม่จำกัดเวลาตามสบาย
อืม
ฉันป้าจะบอกว่าแล้วถ้าคุณเลยคุณเดินคุณจะได้มีความสุขคุณจะได้ happy ฉัน fix เวลาคุณคุณจะไม่ happy เลย
ตุ๊กเราของจังหวัดอยุธยานี้มันก็เป็นชั่วโมงละสามร้อยสำหรับนักท่องเที่ยว
อืม
ซึ่งมันก็ถูกต้องอยู่แล้วจะเที่ยวหนึ่งชั่วโมงก็สามร้อยบาทสองชั่วโมงก็หกร้อยบาทต่อคันคุณมารถเราสามารถรับรองได้ประมาณหกคนคือหกคนเนี่ยไซส์ฝรั่งเนี่ยก็นั่งนั่งพอเบียดเบียดกันไปได้ไงคุณก็ก็แชร์กันสมมติว่ามาในกลุ่มเพื่อนฝูงมันเป็น private อย่างนั้นน่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าถ้ามาเยอะเราก็
ใช่
จ่ายถูก
ใช่ครับแต่ฝรั่งส่วนส่วนใหญ่บางทีเข้ามากันครอบครัวสี่คนเขาก็เหมาคันหนึ่งตกลงกันสามชั่วโมงสามชั่วโมงก็เก้าร้อยบาทอ่าอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้า ก็คือเป็นเรทปกติที่มีการ เอ็ม โอยู
ใช่
กันระหว่างตำรวจขนส่งอะไรเงี้ย
อ่าขนส่งรับรู้ทททรับรู้ครับ
คือ จากที่เป็นกระแสดราม่าตอนนี้มันเป็นภาพลบของจังหวัดอยุธยาที่ในฐานะคนขับรถเขาอยากอยากบอกอะไรกับสังคมว่า
ก็อยากนะ
นักท่องเที่ยวอ่ะ
ก็เราเราพยายามปรับปรุงให้มาตรฐาน
อืม
ดีที่สุดแล้วนะนะตอนนี้
อืม
เราไม่มีการโกงชาร์จราคาแต่อาจจะมีการ สื่อสารผิดพลาดบกพร่องไปบ้างแค่นั้นเอง
อืม
แต่ในกรณีเคสเนี้ยที่มียูทูบยูทูบเบอร์มาเที่ยวเนี่ยแล้วมีการพูดว่าพันสองแพงไปไหมเนี่ยเรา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 อธิบายเนี่ยว่า
เราว่าไม่แพงนะเพราะว่า ทุกอย่างอะอะไหล่รถตุ๊กมันขึ้นราคาหมดเลย อย่างแตะกอนเครื่องตัวละแค่ เจ็ดพัน แปดพัน เดี๋ยวนี้มันเป็นเกือบ สองหมื่น แล้วอะ ทุกอย่างมันก็ต้อง เปลี่ยนแปลงปรับราคาขึ้นครับ
ฝากถึงนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวอยุธยานิด
ครับมามาเที่ยวกันเถอะอยุธยาตุกตุกใจดีครับปลอดภัยไม่มีโกงราคาครับผมตุกเราของจังหวัดอยุธยา
นี่ท่านผู้ชมฮะนี่คนขับรถตุกตุกบอกนะส่วนคนก่อนหน้าเนี่ยคุณป้าเนี่ยเป็นคนที่คุยกับโอปป้าฮง นะนี่ฮะข้อมูลเนี่ยข้อมูลตามที่คนขับรถตุกๆเมื่อสักครู่นี้บอกตบท้ายการสื่อสารอาจจะมีการผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปบ้าง ยังไงฮะคือฟังจากคนขับรถตุกๆเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าราคาเนี่ยคนละสามร้อย
คนละสามร้อย
ต่อชั่วโมงนะ
อืม
ชั่วโมงหนึ่งสามร้อยต่อคนต่อคนต่อชั่วโมงแต่ว่าคุณป้าเนี่ยเวลาคุยกับทางด้านโอปป้าฮงเนี่ยจะขอให้เขา เหมาสี่ชั่วโมง เนอะไหมจะขอให้เขาเหมาสี่ชั่วโมงคิดเขาพันสอง
สองคน
พันใช่ทำไมต้องไปมีไอ้เวลาสี่ชั่วโมง ใช่ไหมฮะทำไมไม่บอกเขาคนละสามร้อยบาท นะคนละสามร้อยบาท ชั่วโมงหนึ่ง ทำไมต้องไปบอกราคาเอ่อ พันสอง วิ่งสี่ชั่วโมงอะนะ เขาอาจจะต้องใช้บริการไม่ถึงสี่ชั่วโมงก็ได้
ใช่ไหม
เออคุณป้าคนนี้เนี่ย ไปบอกราคาเนี่ยเออเป็นราคาแบบ เหมา ซึ่งความจริงต้องคุยกับเขาให้ละเอียด ใช่ไหมถ้าคุยอย่างคุณคุณพี่สิทธิชัยคนขับรถตุ๊กๆเมื่อสักครู่นี้ก็ไม่มีปัญหา มาเที่ยวอยุธยาเถอะชั่วโมงละสามร้อยถูกไหมฮะ และเขาให้เขาเลือก เขาจะนั่งสองชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะหรือเขาจะนั่งสี่ชั่วโมงก็ได้แต่คุณป้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยไปเปิดราคาสี่ชั่วโมงเลย
อ๋อไปเปิดราคาเหมาเลย
ใช่ไปเปิดราคาเหมาเลยทำเขาก็เลยรู้สึกแพงไง เขาได้ยินก็คือพันสองโอ้โหพันสองเที่ยวสี่ชั่วโมง จะเที่ยวอยุธยาสี่ ด้วยรถตุ๊กๆเนี่ยนะ ใช่ไหมฮะ ทำไมไม่ไม่เริ่มแต่น้อยก่อน เออชั่วโมงละสามร้อยถ้าเกิดเขาจะเอาสองชั่วโมงก็ว่าไปใช่ไหม พอไปเสนอราคาเหมา สี่ชั่วโมงแล้วไปพูดกันด้วย ว่าเรียกแกร็บไม่ได้นะเรียกแกร็บไม่ได้นะ นี่แหละฮะเอาพูดก็พูดเถอะมันก็เลยดูเหมือนกับว่าที่เนี่ยมีมาเฟียรถตุกๆใช่ไหมฮะ ถ้าเดินเข้ามาแล้วเนี่ยโอ้โห กะกินยาวเลยคุณป้านี่กะกินยาวเลยใช่ไหม สี่ชั่วโมง นี่
คือคุณไปไปพูดแพ็กเกจที่มันราคาสูงไว้ก่อน
ใช่
ถ้าเกิดพูดเริ่มจากต่ำๆก่อนนะ
ใช่
คนหนึ่งเท่านี้เท่านี้แต่ถ้าคุณเหมารวมเนี่ยมันจะเท่านี้อันนี้ว่าไปอย่าง
ใช่
ไม่ไปรถตุ๊ก
เนี่ย เขามาสองคนนะพี่ฮงเนี่ยอีกคนหนึ่งก็เลยถ่ายคลิปไว้ เพราะคุณไปเปิดหัวเนี่ยพันสองแล้วไง
ใช่
คุณก็เลยเสียเวลาคุยนาน
ใช่
แล้วมันก็เป็นข่าวในโลกโซเชียลดีนะเป็นข่าวก็ดีฮะจะได้รู้ไว้
ก็
ว่าถ้าเกิดมาเที่ยวอยุธยาเนี่ยถ้าเกิดจะมาใช้บริการรถตุ๊กตุ๊กมุมนี้เนี่ย มันจะเจอแบบนี้
อืม
ใช่ไหม
เรื่องเนี้ย
เออ
นี่นะ ยังไม่หมดนะเรื่องของที่ คนที่เขาขับตุกๆอ่ะป้าด้วยเนี่ย บอกว่าราคานี้ไม่แพง เนี่ยตำรวจเขาการันตีนะ เพราะในโบชัวของเขามันมีตราของตำรวจท่องเที่ยวอยู่
ถูกต้อง
ปรากฏว่าได้เรื่องเลยท่านผู้ชมฮะ สารวัตรใหญ่ของสถานีตำรวจท่องเที่ยวพระนครศรีอยุธยานะฮะพันตำรวจโทธนากร ธรรมเมธา บอกว่าก็ได้ให้คนขับรถตุ๊กๆและป้ายแสดงราคาที่ติดเอาไว้ มีโลโก้ตำรวจท่องเที่ยวนะทำให้เกิดความเข้าใจผิด ก็เลยแนะนำให้เอาโลโก้ตำรวจท่องเที่ยวออกซะ นะ
อืมอืม
เนื่องจากไม่ได้มีการอนุญาตให้เอาไปติด ส่วนเรื่องราคาจะถูกหรือแพงเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของตำรวจท่องเที่ยวคุณก็ต้องไปให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู เอาไว้ให้มาตรวจสอบนี่นะฮะว่าราคาแบบนี้เนี่ยมันมันใช่ไหมมันยุติธรรมไหม
อืม
คือตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยที่เขา เอ่อมีตราสัญลักษณ์มาให้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเอ่อให้การรับรองว่ารถตุ๊กๆเนี่ย เอ่อเขาให้บริการแบบนี้แต่ไม่ได้เป็นการให้รับให้การรับรองเรื่องราคา
อ่า
มันคนละประเด็นกัน
ใช่แต่ว่าคุณป้าเนี่ยคุณป้าเนี่ย
นะฮะ
เอามาใช้ประโยชน์แบบครอบคลุมเลย
เออ
ใช้ตราของตำรวจมาใช้ประโยชน์มาการันตีราคาด้วยทีนี้ราคาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคุณป้าวันดีคืนดีคุณป้าจะพูดราคานี้เสมอไปหรือเปล่าใช่ไหมฮะ อย่างนี้ไม่ถูก เอาออกซะ
อืมอืม นี่เห็นไหมฮะ
ก็ไม่รู้ใช้มานานแค่ไหนแล้ว
ใช่
หมายถึงว่าใช้โลโก้ของตำรวจเนี่ย
ใช่ ใช่
มานานแค่ไหนแล้วนะฮะ
โอ้โหแล้วก็ตีกินเลยว่าตำรวจเขาการันตีแล้วนะว่าราคานี้แหละราคานี้แหละได้เป็นธรรม ตำรวจเขาไม่ได้การันตีทีนี้ ตำรวจก็เลยบอกว่าถ้างั้น มันมันมากกว่าเอาออก เอาโลโก้ของตำรวจออกซะตำรวจท่องเที่ยวนี่ฮะ
อืม และตำรวจการันตีไหม ว่าเรียกแก๊ปตรงนี้ไม่ได้ ใช่ไหมคือตำรวจก็จะการันตีหมดเลยนะตามที่คุณป้าจะพูด
ใช่
ใช่ไหม จริงๆในประเทศนี้เนี่ย มีคนที่เขามีอาชีพแกร็บเนี่ยเยอะแยะ แต่ก็อย่างว่าประเทศเรานะ มันก็มีแบบเนี้ยทุกที่พัทยาก็มีเชียงใหม่ก็มีนะฮะอยุธยาก็มีประเภทที่แกร็บไปวิ่งรับคนสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยโดนใช่ไหมแต่นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่รู้นะ
อืม ใช่ใช่ ไม่รู้เขาก็เรียกว่าจุดไหนก็เรียกได้ใช่ไหม
ใช่ เออเขาไม่รู้นะฮะเห็นไหม อันเนี้ย มันก็จะมีเรื่องมีราวกันได้
เมื่อก่อนที่ชลบุรีที่พัทยามีบ่อยเลย
ใช่
ใช่ไหมที่ตีกัน
ทะเลาะกัน
ใช่ ลงไม้ลงมือกันด้วย
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ